ไม่มี intro เพราะพี่จะอวดแมว
โอเคพี่ลิศเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Hero Academia Battleground ของเราใน part ที่ สอง แล้วนะไม่อยากจะเชื่อแล้วเราจะทำเกมนี้เป็น part ทำสักร้อย part เลยดีไหมว่าเล่นแต่เกมนี้ไปเลยเล่นให้มันเบื่อไปเลยอะก็สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการเล่นเป็นดาร์บี้ส่วนพี่พีเป็นสายฟ้าส่วนเบเกตเป็นตัวผู้หญิงนะนะเพราะว่าพี่เป็นแฟนพันทางจำชื่อตัวละครพวกนั้นไม่ได้ว่ะโอเคมา let's go ไปเลยแล้วกันนะเป็นทางด้านของ ranking match ไปเลยไปไปถึงระดับโลก
เฮ้ย ลงแรงอีกแล้ว
ไป
กันดีกว่า
เออ
ลงแรงเลย
กูยังไม่เห็น skill มึงเลยอะอยากเห็นจัง
มีโพโดมิเนสเบิร์นไหม
ไอ้เอ้ยน่าจะมีนะ
เออทำไมถึงไม่อัพเอนเดเวอร์พวกนี้เข้ามาวะ กล่องทองอดใจไม่อยู่หรอกไฮรูท
ผมไม่ใช่สายระยะไกลนะ
ไอ้แต่เมื่อกี้ก็ไม่มีใครรู้อะไรเลยนะ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยออกไหมเออตัวกระจอก
โอ้ยกี่คนเนี่ย
อย่าไปไม่ต้องไปกลัวมันนะพวกมึงอืมมันสู้กูไม่ได้หรอกแต่กูเผาเลย
ผมอยู่
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆเลย เชียร์แล้วจะตาย เจ็ดแม
ไอ้กัก่ ไอ้ไอ้ช็อตมันหมดเลยวู overheat เลย
นี่คือเบเกต
ตบยุงเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมันยาว
ไปเรียบร้อยมันล้มแล้วไอ้เนี่ยล้มแล้วไอ้ขามันขามันขามันเดี๋ยวผมกลางโลกให้ผม
ไอ้สวยไปกิน ตามมันตามมันตามมัน
ออกออกไม้อะไรปัญญาอ่อนออกไม้ปัญญาอ่อน
กลางโลก พี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกลาง
ฆ่าฆ่าฆ่ามันทีฆ่ามันทีออกไม้มา
ไปแล้ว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 
โลกอยู่ กลางโลกอยู่กลางโลกอยู่กลางมัน
พวกไอ้เหี้ย
เหี้ยยิงหัวเลย
พวกมึงออกไม้ระวัง
เหี้ย
เฮ้ยออกไม้ช็อต
ช็อตเลย
ช็อตได้ไหม
กูมันยาวอ่อนโว้ ไอ้กูเอ๋อกูเอ๋อ ไอ้จึงจะทำผสมจริงแล้วพี่อะไรอ่ะ
โอ้ยค่อนข้างฟอร์มทีม
number one number two number three เลยฮีโร่อันดับหนึ่งสองสามเลยเออ
อืม
เฮ้ยแล้วก็ของทำการเปลี่ยนเป็น map ธรรมดาเฮีย
ไม่แรงแล้วเออ
Five minutes later.
ไอ้กล่องทองนั้นน่ากลัวมากเลยอยู่ตรงกลางเลยอะ
จะยิงตกเลยตรงนั้นอะ
มีแต่คนจะไปลุมมาตรงนั้นน่ะตรงเราไม่น่าจะมีคนละมั้ง ไอ้เฮียมีตีหนึ่ง
มันมีตี
อุ้ย
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยมาดิซัดเลยดิเปิดซัดเลย
ได้บัวอยู่ได้บัวอยู่เปิดมาเอาเลยนาง หามาดิ
มันอยู่ของผมเลย
เนี่ยตรงหน้ากูเลยนี่นี่นี่
โอ้ยอยู่ตรงกูอยู่ตรงกูเลยไหม บินหนีก่อน
ถีบเลยโอ้ยโอ้ยเกาะมันแตกเกาะมันแตกเกาะมันแตกเอาเลย
อืมอืมอืมชื่อชื่อชื่อวัตชิวาคิสตาโดย
ดาวดาว
ไอ้กูไอ้เบี้ยกูขอดูท่ากูโอ้ย อยู่ในแต่สเตทออฟเอา
ออกมาเฮด skill ได้บูมมาเฮด skill ตอนตาย
แล้วก็ซ้ำแม่งเฮียกูฮีโร่กูฮีโร่
มันมันเป็นเทือกสุดท้ายของมัน
กูฮีโร่เจ๊เฮ้ยกองทอง
กองทอง
เปิดออกมาลูกศิษย์แล้วก็ให้อาจารย์บุรีซะ
ให้กูกูขอบอัพบ้างอืมโอ้โห
เฮ้ยเอา
ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
เอาไม้ยิงไฟ เฮียเฮียเฮียทำลายบ้านเลย
แม่งสไปเดอร์แมนว่ะเดกู
สไปเดอร์อะไรกูกดอาร์ดีเดียวถึง เฮ้ยนั่นกล่องอะไรอ่ะ
กล่องทองอยู่ข้างหน้าเลยเปิดได้นะไม่มีใครเปิดเลย
แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะไอ้น้อง
airdrop เหรอ
เออไอ้ต่อเปิดเลยเปิดยากหน่อยจะเปิดเลย
คุ้มคุ้มกันคุ้มกันคุ้มกัน
มันไม่ได้ของเยอะมากเลย
เฮ้ยมันมาแล้วกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปถอยมาก่อนมา
เฮ้ย
ไม่ไม่จะเปิดเสร็จแล้วพี่บุ้มจะเปิดเสร็จแล้วต้องรู้ต้องรีบรู้
นิดเดียว เปิดแล้ว
ลุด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 
เอาเหี้ยไปไหนแล้วกูไปไหนอะรู้ไหนกูด้วยนะ
ไอ้เหี้ยกระโดดถีบเข้าสุดยอดเลเวลเก้า
กูกูรู้เสร็จแล้วกูไปกด R
โอ้ยไอ้เหี้ยรัดอัลต้ามึงกูถีบแบบดูแรงมากเลย
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนมีคนอยู่ข้างบนบนโดมขึ้นมา เนี่ยมันยิงกันอืมอืมอืมเชี่ยเชี่ย
เอาบนโดมเหรอ จะสู้บนโดมเหรอวะ
เนี่ยมันมันอยู่บนโดมเลยมันจะตายกันหมดแล้วเนี่ยซับมันซับมัน โอ้ย
เฮ้ย
ตายเลย
พวกมึงเอาไหม มาแล้วไปขึ้นมา <laughs> ด้วยความโกรธแค้น
ไอ้ของดีโอ้โหไม่ได้เลย
ไม่มีอะไรแล้วนอกจากยาเว้ย
ไอเสียงเสียงคนเสียงคนเสียงคนอยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเรา
มีคนยิงเราอ่ะ
อยู่บนหัวเรามันเจ็บมาก
มันอยู่บนหัวเราเหรอ
ไอ้เป็นดังลงมาช็อตเป็นดังลงมาช็อต เก็ตแม่
กูถอยกูถอยลงมาข้างล่างว่ามึงแม่งที่ไม่ดีเลย
ชิบหายแล้วเอาไหม ว่าเชี่ยเกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยเอาไม้อันตีเฮีย คุณเต้
ระวังนะ ออกไม่ใช่พลังหลายเปอร์เซ็นต์แล้ว
โดดถีบเลยคู่ไป
อยู่ในเต็น state of smash
ดิ เฮียโคตรแรง
เจีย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 กูตัวจริง
อัพศพเลย
ไอ้กูตัวจริงไอ้เหี้ยบางอาจเล่นเอาไหมเหมือนกู
ไปบุมตรงกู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 
ไปไหนละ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  ตอนนั้นจะไม่พี
เราตรงนั้นเราตรงนั้นไปเลยไปเลย
เฮีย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 ตาย อืมมานี่มา เก๊กหนึ่งทีอยู่ใน state of smash
ตายเลย
เฮ้ยเหลือครึ่งเดียวแล้วครึ่งเดียวแล้วไล่เก็บของเก็บของเก็บของเฮ้ยบนหัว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 บนโดมบนโดมบนโดม
ไอ้สู้อยู่หมดเลย
บนโดมบนหัวบนหัวโอเค
เออบนโดมกูกูปีนโดมก่อนกูกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไป พี่กูจะไปช่วยมึง
เอพีชโต้เฮ้ยก่อแตกก่อแตกมันจะตายมันจะตาย
กูมาแล้วจ้า
มันจะตายแล้วนิดเดียวนิด
นี่โดนโดนโดนเฮีย พี่เอ็ก
ตายตาย
เชีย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 
เลยเลย
อยู่ในแต่ state of smash เชีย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 เฮียเฮียลูกลูกศิษย์กระจอก
ตายตายมันตายแล้ว หลังหลังเข้าหลังเข้า
โดน
กูปั๊มยาอยู่กูปั๊มยาอยู่อ๋ออ๋อเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
เชีย
วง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 
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายเล่นไลออนเก่งมากไปละชิบหายละ
ไปเรียบร้อยโทโดโรกิตาย
ช่วยดิไอ้เหี้ยเล่นไลออนเชีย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 
เฮ้ยเร็วๆไม่มีเกาะไม่มีเกาะยิงเขาเลือดเลย
อืม
เย็ดแม่
โอ้ย
เฮ้ยกูตาย ชิบหายละเชี่ย โดดหนีเลยเหี้ย เอาโดดออกนอกวง
โอ้ยกูตายกูตายช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
โอ้ยมันพัดเอาต้าสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้มันพัดเอาต้า
เอาไหมพวกนี้กระโดดออกนอกวง
โอ้ยตายมันพัดเอาต้าสู้ไม่ได้
โอ้ยตายหมดเลย no
มิโดริยะโชเนน ดูออกไหมใจเหี้ยคนเลย
ไม่ เฮ้ย กูตื่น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 
เฮ้ยพี่พี่พี่ตื่นตื่นแล้วมาใบกูนะ
โอเคกูตื่นกูตื่น
สวย
ไปรัดทีมทีมสุดท้ายทีมสุดท้าย
กูตื่น ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
ไอ้เหี้ยวงจะบีบแล้วพวกมึงไม่ต้องชุบกูละไปเลย
Five minutes later.
เออเออ
สามอยู่สามอยู่
ซ้ำไม่ตายซ้ำไม่ตายบาโกเนี่ย
ไอ้กบด้านหลังมึงพี่กบกบกบหลังมึงกบหลังมึง
เรียบร้อยบาโกตาย
อีเหี้ย
เฮ้ยกบ
เฮ้ย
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 โอ้สไปเดอร์แมน
เฮ้ยผมมีพระอัลต้ากด X ได้
ไอ้กูกดเองได้เหมือนกัน
กดเลยพี่มีมีแล้วกดมีแล้วกดกด
พี่พี่ พี่พลัดพลัดเอาแต่
X เลย
กระโดดทีมัน
มันจะมัน โดน
ไอ้มันล้มแล้วซ้ำมัน
ยิงยิง
ผัดเอาต้า
เฮ้ย
ซุปเปอร์ฮีโร่นี่มันเก่งจริงว่ะสมแล้วที่เป็นลูกศิษย์กูเพราะอาจารย์กระโดดออกนอกวงไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
<laughs> มาเอาผลงาน
งาน
<laughs> ผมสอนมากับมือ level up คุณได้รับตั๋วทางการตลาด <laughs> ทำไมเกิดเรื่องอะไรขึ้นต้องเป็นพวกเธอสามคนเสมอ <laughs> ด้วยเกมที่ออกแบบมาเป็น Battle Royale นะทุกคนก็แค่กดคลิกซ้าย
ทุกคนก็ยิงเฉยๆอ่ะ
กูจะขยันอัพแต่ skill หนึ่งนะกูยิงอย่างเดียว
งานกูจะ เอ พี ช็อตโต้
ผมก็จะยิงแต่เสมอ
เฮ้ยอาจจะชนะนะ กูแม่งฝีมือปานกลางที่หมายเลย
เออ ใกล้กันเลยอ่ะ
ชายผู้มีฝีมือปานกลาง ไม่เก่ง
ชายที่ <laughs> ชายผู้ที่แบบปานกลางที่สุดในโลกอ่ะ
ไม่มีใครมาเลย
ปานกลางที่สุดในโลกเลยอ่ะ
พวกพี่ไม่ได้เล่นเกมเก่งอะพวกพี่เล่นเกมปานกลางอะเฮ้ยพูดอย่างนี้กูอย่างเจ็บเลยอะฝีมือปานกลาง
Five minutes later.
ยาอยู่กินยาอยู่
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้กบ
แช่แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็งยิงยิง
กอแตกกอแตก
ว่าแช่แข็งแล้วยิงเหรอไม่ต้าเหรอ
ไอ้มันนอนมาแล้วมันนอนนี่นี่นี่ตาย
อื มเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้นี่
ปั๊มยาก่อน เฮ้ยนั่นมันตีกันอยู่ข้างบนบุมตรงไปตรงไปตรงไปเออ
อืมกับตายมึง
ดาวดาว
เฮ้ย
เย้แช่แข็งเลย เฮ้ยไปไปไปต้องกูตัวหนึ่ง ชิบหายแล้วมันพัดเอาใต้สัตว์กูจะตาย
เชิญพัตเตอร์ต้าเราหนีก่อน
ชิบหายกูตายแน่หนีเลย
ไอ้พันเอาต้าเรายิงไม่เข้าเหรอวะ
ใช่ใช่ปั๊มปั๊มปั๊มตั้มลด damage เยอะมากเลยพี่หนีก่อน
โอ้ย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 
เฮ้ยอย่าล่อมันมาทางกูนะ
กูถอยแล้วกูถอยยาวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ฮิวฮิวมูฮิวมูอ่อนผมมีออร่ามีออร่า ยืนอยู่ตรงออร่า
รีบกินรีบกินยา
มันตามมามันตามมา
ประมาณประมาณมา
กินเร็วๆสิวะ
โอ้ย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 
โอเค โอ้ยเฮียจะตาย
กูเข้าต้นไม้กูเข้าต้นไม้กูหิวอยู่กูหิวอยู่
เบเกตยิงมันเบเกต
ยิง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 มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้
สวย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 เราต้องไปซ้ำมันให้ตายเดี๋ยวมันชุบตัวเอง
ซ้ำมันมาซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วตาย
โอเคโอเคโอเคซุปเปอร์ฮีโร่มันระเบิดออกมาละ
ไอ้ข้างในข้างในข้างในโดมมีข้างในโดมมีคนแต่เราไปเก็บของกันปะกูไม่มีไม่มียาแล้วอะ
เก็บเก็บกองเออเก็บเก็บเก็บกองนี้เก็บกองนี้เก็บกองนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้เก็บไปเก็บไป
เย้ยแม่งกล่องไปแล้ววะ เฮ้ยข้างล่างเราข้างล่างเราข้างล่างเรา
เวแล้วเวแล้ว
ก็แตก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 
แช่แข็งเลย
ดาวดาวแล้วซ้ำมัน
เอาเอาเอ้ย
มึงมานี่มามึงมานี่มามึงมานี่
เฮียแตกโคตรยากเลย
ซ้ำมัน
เฮียของ
โอ้ยโลโลโลร้องกันโลโลยังมีน้อยๆอยู่
โอเคได้อยู่เพราะเราอยู่กลางวง
เหลือตีเดียวเหลือตีเดียวเหลือตีเดียว
เราอยู่กลางวงขึ้นมาข้างบนเลย
เพิ่มอะไรให้เต็มเพิ่มอะไรให้เต็ม
เพิ่มโลเพิ่มอะไรให้เต็ม
มันวิ่งไปทางขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงเอ้ยไม่ถึงมันไกลไกลเกิน
เฮ้ยกูกูกูบูเลยเชี่ย
ไปบูเลยเหรอมามามากูไปด้วย
บูเลย
ไปด้วย
เฮ้ยก็แตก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 มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วเฮ้ยเด็กกูตรงกูเด็กกูตรงกู เฮ้ยมันมันคิดอยู่คิดอยู่
เฮ้ยพัดพัดเอาตาพัดเอาตาพัดเอาตาระวังระวังเล่นเลยอด
เฮ้ย กูถอยละ
อันตรายเลยอะไรอดอะ
มันวิ่งมาแล้วจะได้เราอะ
เฮ้ยก่อแตกก่อมันแตกก่อมันแตกก่อมันแตก
แช่แข็งเลยสมน้ำหน้า
ดาว ดาว ซ้ำมันซ้ำมัน
เอาเอาตัวอื่นเอาตัวอื่นเอาตัวอื่น
กูเชี่ย กูจะตายจะ
ผมซ้ำมันแต่ผมซ้ำ
ตัวอื่นก่อนตัวอื่นตัวอื่น
ตายจะตาย
ผมซ้ำมันผมซ้ำมันผมซ้ำมันตายแล้วตายแล้ว
โอเค
กูกูเติมยากูเติมเติม
กูกูปั๊มยากูปั๊มยากูปั๊มยา
เติมก่อนกันไอ้เหี้ย
เติมยาเติมอะไรกันเติมยาเติมอะไรกัน
กูเจอแล้วกูเจอแล้วอยู่หน้ากู ไม่งั้นไปเก็บ airdrop
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวกูแช่แข็งให้
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่
เรียบร้อย
เรียบร้อยเด็กกูดาวดาวหมดเลยตรง
สมหน้าเหี้ยได้กูเหี้ยได้กูเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ผมก็ดาว
ดาวดาวดาวตรงกูก็ดาว
อืม เติมโล่เติมโล่ปั๊บ
ฮ่าได้กูไปแล้วไอ้น้อง
ยิงยิง ยิงเลย เอ พี
ยัย
แล้ว
เหี้ย พวกกู
นอนตายเลย
พวกกูไม่โง่อยู่ไหม
คลิกซ้ายอย่างเดียวเลย
เออเฮ้ยสายเช็คสายอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ย เจอแล้วว่ะเมตาที่จะชนะเกมนี้ เลือกไอ้สามตัวนี้แล้วก็ยิงอย่างเดียวเหรอ
ปาระเบิดให้ล้มแล้วก็ เอ พี ช็อตต้นใส่ล้วนๆโคตรไรอะไรจะดำเลยเนี่ย
สมกับเป็นห้องเอวิลเลอร์อะคาเดเมียจริงพวกกู โอเคพี่ทิศเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็เกม My Villain Academia ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับเฮ้ยกูไม่อยากจะเชื่อนี่มันไม่ใช่การต่อสู้ฮีโร่ด้วยซ้ำเว้ยไอการแช่แข็งหรือระเบิดได้ล้มแล้วก็ยิงรัวๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไร้อะไรทำจริงๆก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นไอ้สามหน่อนี่แล้วก็อัพคลิกซ้ายให้ตันที่สุดนะรับประกันได้เลยว่าอาจจะไต่ไปถึง rank สูงสุดของเกมได้นั้นนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะครับพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้เราจะดีครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย